สวัสดีค่ะทุกคนลาล่านะคะ วันนี้นะคะลาล่ามาดูบ้านให้กับลูกค้าของลาล่านะคะที่เมืองลาพองเต้นะคะ ก็จะบอกว่าเป็น property ที่ลาล่าว่าน่าสนใจมากๆ วันนี้ก็เลยอยากจะแชร์ให้กับเพื่อนๆคนไทยด้วยนะคะ โอเคค่ะ ก็อันนี้ลาล่าโชว์ property ด้านนอกนะคะ นี้โชว์ข้างนอกก่อนเดี๋ยวลาล่าจะพาเดินข้างในนะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในเลยนะคะ เบื้องต้นต้องบอกว่าบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านอ่าอันนี้ลาล่าช่วยดูนั่นคือ main house นะคะ แล้วก็เจ้าของบ้านนะคะ turn อ่าเปลี่ยนจาก garage ค่ะเป็น เอ ดี ยู นะคะ ซึ่งเป็น หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ ซึ่งเดี๋ยวลาล่าจะโชว์ทีหลังนะคะ main house อ่ะโชว์ก่อน main house นะคะก็คือจะเป็นอ่าสามห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขามี recreation room นะคะ on the back นะคะ ซึ่งเดี๋ยวพาเข้าไปชมเลยละกันนะคะ อ่านี่ลาล่าเดินเข้ามาละนะคะ แต่ว่า front front unit นะคะที่เขา turn garage เป็น เอ ดี ยู เดี๋ยวลาล่ามาจบสุดท้ายเลยละกันนะคะ เดี๋ยวลาล่าจะพาเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ จะบอกว่าบ้านหลังนี้นะคะก็คือเออไม่รู้นะ คือเข้ามาคือโอเคมากอะ perfect นะคะ แล้วก็เเรียกว่าอัปเกรดเยอะมาก เรียกว่าอัปเกรดเกือบเเขาเรียกว่าเกือบทุกสาม unit เลยนะคะ ก็จะเห็นความใหม่นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาปล่อย property หลังนี้เช่านะคะ แล้วก็ tenants ก็คือ move out เพิ่ง move out ไปนะคะ อันนี้คือเป็น area living area นะคะ living room นะคะ แล้วก็ connect กับ kitchen นะคะ ก็ใหม่นะคะ นี่คืออัปเกรดใหม่ทั้งหมด อันนี้ก็จะเป็น square quartz counter top นะคะ แล้วก็วัสดุที่ใช้คือดีมากนะคะ คือใช้วัสดุในการทำคือคุณภาพ high high quality นะคะ เมื่อกี้ลาล่าเดินหนึ่งรอบแล้วลาล่าก็บอกโอ้ว้าวเขาเขาใช้วัสดุที่ดีมากๆเลยอะค่ะอ่ะเดี๋ยวขอลาล่าขอเปลี่ยนโชว์เป็นข้างหน้านะคะ ทุกคนก็จะได้ไม่เบื่อลาล่าก็จะได้เห็นภาพชัดๆอ่ะเห็นไหมคะ อันนี้นี่คือพอเดินเข้ามานะคะ ก็จะเป็น area ของ living area นะคะ แล้วก็เป็น area kitchen นะคะ good size หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า square feet นะคะ main main house นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะมีพื้นที่ในการเก็บพวกเครื่องปรุงนะคะของในในทำครัวต่างๆโอ้เยอะมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลาล่าอ่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น area ที่เราต้องซื้อตู้เย็นมาใส่นะคะ โอเคค่ะ คือวัสดุของครัวเนี่ยคือใช้คุณภาพดีแล้วก็ perfect นะคะ พาไปเดินดูห้องนอนเลยละกันนะคะ Main house มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ อันนี้เป็น เราเรียกเป็น master ละกันนะคะ เพราะว่าเป็น master ที่มีห้องน้ำด้วย นะคะ เข้ามาก็จะเป็นนี่ค่ะ closet นะคะ โอเคเลยอะคือคุณภาพดี คุณภาพดีนะคะ แล้วก็ เรียกว่า very good standard นะคะ high standard ดีกว่า <laughs> สำหรับลาล่านะ ที่ลาล่าแบบดู property มาเยอะเยอะไปหมดนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นเอ่อเป็น recreation room นะคะ แล้วก็เป็น backyard นะคะ ซึ่งหน้าต่างก็ใหญ่นะคะ ก็จะได้ natural light เข้ามาเต็มๆนะคะ แล้วก็ห้องน้ำส่วนตัวนะจ๊ะ ห้องน้ำนะคะ โอ้ อัปเกรดหมดเลย นะคะ อัปเกรดหมดเลย โอเคเลยอะ floor นะคะ ทุกอย่างใหม่หมดทั้งหลัง นะคะ ให้ดู ให้ทุกคนอยากได้ <laughs> ใครอยากได้ก็ติดต่อลาล่ามานะจ๊ะ เดี๋ยวจะพา จัดให้นะคะ โอ้ ห้องเก็บของใหญ่มาก perfect มากค่ะ ห้องเก็บของใหญ่ ไฟตรงไหนนะ เดี๋ยวก่อนไฟจ๋า อ่า ห้องเก็บของใหญ่มากนะคะ บ้านหลังนี้เป็น Central เอ ซี แล้วก็ Central Heat นะคะ ห้องนอนที่สอง ใหญ่มากนะคะ ห้องนอนที่สองนะคะ Closet Good size นะคะ แล้วก็กระจกใหญ่นะคะ National Natural Light นะคะ ห้องนอนที่สามนะคะ ก็จะเหมือนห้องนอนที่สองนะคะ แล้วก็มีเป็น closet นะคะ อ่า แล้วก็มีห้องน้ำจ้า ห้องน้ำก็ renovate ใหม่นะจ๊ะ โอเคเลยอะค่ะ ห้องน้ำนะคะ main house perfect เหมาะมากนะคะ ถ้าใครอยากที่จะปล่อยเช่าหรืออาศัยเองนะคะ อ่า ป่ะ เราไปด้านหลังกันเลย ด้านหลังนะคะก็เป็น area backyard นี่จ้า recreation room ที่ลาล่าพูดถึงนะคะ ก็จะเป็นห้องหนึ่งห้องเลยอะห้องเอ่อเรียกว่า เรียกไงอะเป็นห้องเล่นเกม ห้องออกกำลังกายได้สบายๆนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำ half half bath อยู่ตรงนี้นะคะ อ่า สวยงาม ใหม่ แล้วก็จะมีห้อง laundry แยกมา ใหญ่มากเป็น laundry ที่ อืม good size มากค่ะ นะคะ laundry นะคะอ่า ให้ดูด้านหลังภาพรวมว่าประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วก็มาดูด้านข้างกัน อ่า ด้านข้างนะคะ เห็นไหม ก็ ทุกอย่างใหม่หมดนะคะ สะอาดคลีนนะคะ มาดูด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ โอเค ซึ่งเราสามารถที่จะมาจอดได้นะคะ แล้วก็ สามารถที่จะเข้าไปอีกห้องนอนหนึ่งนะคะ หลัง front unit นะคะ ที่ลาล่าบอกว่าเป็น front unit ที่ เปลี่ยนจาก garage เป็นหนึ่งห้องนอนกับหนึ่งห้องน้ำนะจ๊ะ อันนั้นนั่นคือเอ่อ ถนนนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ลาล่าเข้ามา front unit แล้วนะคะอ่า front unit นะคะ เข้ามาก็จะเป็นเขาเรียกว่า set up เป็นคือเป็น kitchen area นะคะ อันนี้เป็น kitchen area นะคะ อันนี้เป็น kitchen area นะคะ อ่าเราต้องซื้อ stove มาใหม่นะคะ แต่ว่าคุณภาพคือโอเคเลยอะค่ะ ใช้วัสดุคุณภาพดีนะคะ แล้วพอเข้ามา ก็ จะเจอห้องนอนนะคะ ห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวนะคะ อันนี้ก็คือเอ่อเปลี่ยนจากนะคะ เจ้าของก็คือเปลี่ยนจาก garage เป็น เอ ดี ยู หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะคะ Good size ห้องเก็บของ ห้องเก็บเสื้อผ้านะคะ เยี่ยม ใครได้ไปก็คือปล่อยเช่าก็ได้นะคะ หรืออยากจะอยู่เองแล้วก็นั่นเลยจ้ะไปปล่อยเช่า main house ไปนะคะ ซึ่งซึ่งห้องนี้นะคะ front unit เนี่ยเราก็คือเนี่ยค่ะเป็น area เราใส่โซฟานะคะอ๋อก็จะเป็นเป็นห้องหนึ่งที่น่ารักมากๆ โอเคค่ะ หลังจากที่พาชมทั้งหลังแล้วนะคะ ทั้ง เอ ดี ยู ทั้ง สอง จุดด้วยนะคะลาล่าก็จะมาให้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะคะ ก็ property หลังนี้เนี่ยสำหรับล่าคืออในเรื่องของ location คือ good location นะคะ ก็คืออยู่ห่างจากเดินทางสะดวกเข้า ten freeway หกศูนย์ห้า freeway นะคะ หลังจาก exit สิบ freeway เนี่ยก็คือจะใช้เวลา ห้า นาทีในการมาถึงบ้านนะคะ good price ราคา asking price นะคะที่ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้าพัน ดอลลาร์นะคะ แล้วก็เรียกว่าเหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการที่จะซื้อเพื่ออยู่อาศัยเองนะคะ แล้วก็หรือต้องการที่จะปล่อยเช่านะคะ ก็บ้านหลังนี้เพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีจุดสำหรับคนที่ขับรถ อี วี นะคะ ก็นี่จะมีเขาเรียกว่าจุดให้ให้ต่อนะคะ ไฟตรงนี้นะคะชาร์จตรงนี้นะคะ แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยในช่วง สอง ปีที่ผ่านมานะคะ ก็มีการเขาเรียกว่าอัปเกรด major upgrade นะคะ major renovate นะคะ เยอะมากทั้ง plumbing นะคะ sewing อะไรอีก electricity คือเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะ เปลี่ยนใหม่หมดนะคะ ทั้งหลังนะคะ แล้วก็ new เอ ซี new central เอ ซี heat นะคะ แล้วก็เรียกว่าอัปเกรดหมดเลยอะค่ะ ในช่วง สอง ปีคือเยอะมากนะคะ แล้วก็หลังคานะคะ หลังคาเปลี่ยนใหม่นะคะ เมื่อ แปด ปีที่แล้วก็เรียกว่ายังใหม่อยู่มากๆเลยนะคะ แล้วก็แต่ว่าอาจจะเขาเรียกว่าสำหรับลาล่าแล้วเนี่ย ก็อาจจะมีเขาเรียกว่าในเรื่องของ เอ ดี ยู นะคะ สอง จุดก็คือตรง garage ที่เปลี่ยนเป็น หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำเนี่ย ที่ไม่ได้มี permit นะคะ แล้วก็ตัวห้องนั่งเล่นนะคะ ก็ไม่มี permit นะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่ อยากจะขอ permit นะคะ ก็คือสามารถขอได้นะคะ ตรงห้องที่เป็น garage เปลี่ยนเป็น เอ ดี ยู ตรงนี้ก็คือเราสามารถที่จะขอกับ city ได้นะคะ หรือถ้าใครอยากให้มันอยู่อย่างนี้ มันก็ยังอยู่อย่างนี้ก็คือไม่ต้องทำอะไรนะคะ โอเคค่ะ ก็ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อลาล่ามาที่ สาม สอง สาม ห้า สี่ ศูนย์ สาม สอง เจ็ด หนึ่ง ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวลาล่า take care the whole process ให้ค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องคนไทยนะคะ ที่ติดต่อลาล่ามา แล้วก็ให้ลาล่าช่วยหาบ้านให้นะคะ ก็ I really appreciate นะคะ แล้วก็ไม่ลืมก็คือตอนนี้ก็คือลาล่ามองหา property ให้อยู่นะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่ แล้วก็สำหรับหนึ่งท่านนะคะ ตอนนี้ก็ได้อยู่ได้บ้านแล้วนะคะ ก็อยู่ในช่วงของ escrow process นะคะ loan ทุกอย่างเรียบร้อยให้เรียบร้อยแล้วนะคะลาล่าก็ coordinate ทุกอย่างให้นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเกรดข่าวดีนะคะ ก็ยังไงก็ใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อลาล่ามาที่ สาม สอง สาม ห้า สี่ ศูนย์ สาม สอง เจ็ด หนึ่ง แล้วเดี๋ยวลาล่าพามาดู property นะคะ แล้วก็ take care the whole process ให้ค่ะ โอเค แล้วไงเดี๋ยวเราเจอกัน next opportunity นะคะ bye.